Hello everyone. Today, Teacher Tu will come to explain how to use verb to be in present form. วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการใช้ verb to be ของ present simple tense ในรูปแบบของประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธและประโยคคำถาม เรามาดูรูปแบบของ verb to be ของ present form กัน ถ้าประธานเป็น I เราจะใช้ verb to be am ถ้าประธานเป็น he, she, it เราจะใช้ verb to be is และถ้าประธานเป็น you, we, they เราจะใช้ verb to be are หลักการใช้ verb to be ที่ทำหน้าที่เป็นกริยาหลักของประโยค หรือเรียกว่า main verb นั่นเอง verb to be ทำหน้าที่เป็นกริยาหลักทำหน้าที่เชื่อมกลุ่มคำที่เป็นประธานที่อยู่ด้านหน้ากับกลุ่มคำที่อยู่ด้านหลัง โดยจะให้ความหมายว่าเป็นอยู่คือ เช่นประโยคที่ว่า I am Sarah ฉันคือซาร่า My mom is a teacher. แม่ฉันเป็นครู She is very beautiful. หล่อนสวยมากๆ คราวนี้เราจะมาทำ verb to be ให้เป็นในรูปแบบของประโยคปฏิเสธ โดยง่ายดายมากแค่เติมคำว่า not หลัง verb to be am, is และ are ดังนี้ am not, is not หรือ isn't, are not หรือ aren't ในรูปแบบของรูปย่อ ยกตัวอย่างประโยคเช่น I am not a student. I am not a student. ฉันไม่ใช่นักเรียน ประโยคต่อมา They aren't in the room today. They aren't in the room today.
พวกเขาไม่ได้อยู่ในห้องวันนี้ คราวนี้เราจะมาทำ verb to be ให้อยู่ในรูปของประโยคคำถาม ซึ่งเป็นประโยคคำถามแบบ yes no question ซึ่งทำได้ง่ายๆ โดยการนำ verb to be is, am, are มาอยู่หน้าสุดของประโยค และท้ายประโยคให้เราเติมเครื่องหมาย question mark เช่นประโยค Is this your coat? Is this your coat? เสียงท้ายต้องปัดขึ้นเสียงแบบ เอื้อนแบบใช่ไหม coat นะ แปลว่านี่คือเสื้อโค้ทของคุณใช่ไหม ถ้าใช่ตอบ Yes, it is. ถ้าไม่ใช่ตอบ No, it isn't หรือ No, it is not ก็ได้ ลองอีกหนึ่งประโยคก็คือ Are they in the room today? Are they in the room today? วันนี้พวกเขาอยู่ในห้องใช่ไหม ถ้าใช่ตอบ Yes, they are. ถ้าไม่ใช่ ไม่ได้อยู่ตอบ No, they aren't. และสำหรับวันนี้คุณครูตู่ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ ในคลิปต่อไปจะมีอะไรดีๆ มานำเสนอพวกเราให้คอยติดตามชม และก็สามารถที่จะไปอ่านเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่ขึ้นนี้ และเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้า สวัสดีครับ See you. Goodbye.